สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งราคาควายนะครับตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ บรรยากาศนะครับเสาร์วันที่แปดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยครับพี่น้องนะครับบรรยากาศช่วงเช้าตลาด นะครับซื้อขายควายนะครับผมบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ควายมีหลากหลายสำหรับผู้อยากเบิ่งควายเผือกนะครับเดี๋ยวติดตามกันครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งนะครับควายเผือก นะครับมีหลายตัวครับพี่น้องมื้อนี้ควายเผือกเขาหลายหลายกว่าทุกนัดเลยครับพี่น้องนะครับผมมีควายเผือกควาย แม่งามๆครับพี่น้องจังเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่พุ่นนะครับท้ายรถนะครับแล้วก็มีอีกหลายนะครับทางพุ่นติดตามกันในคลิปนี้เลยครับพี่น้องนะครับท่านที่เขามารับชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องเพราะเป็นกำลังใจเฮาพาพี่พาน้องมาเบิ่งราคา ควายนะครับในตลาดมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวยางไปเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวที่เรียกเบิ่งแม่เผือกน้ำอายเพิ่นจังหน่อยนะครับผมเจ้าบาทนะครับอายแม่เผือก
โอ้หกหมื่นครับ
หกหมื่นนะครับจักเดือนแล้วอายอายุเพิ่นน่ะ ประมาณจักเดือน
บนนั้นมันครับ
เอานะครับอายุประมาณจักเดือนแล้ว
สองปีครับ
อ่าจะเข้าสองปีเนาะอายเนาะนะครับส่วนสูงร้อยเศร้าหอดว่า
ประมาณร้อยสิบปลายๆเนี่ยนะ
อ่าร้อย ประมาณร้อยสิบบวกเนาะนะครับเปิดไลฟ์ไปไหนก็ไอ้
ห้อง
เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
ห้องหกหมื่นครับ
ห้องหกหมื่นเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
ศูนย์สองแปดสองครับ
ศูนย์สองแปดสองเอามาจากตัวมือนี่
เอามาหลายตัวอยู่ครับ
เอาหลายตัวอยู่เนาะเออเดี๋ยวให้ไอ้เราพาเบิ้งนะครับเอาแม่ที่เรียกนะครับหกหมื่นหน่อยเนาะแม่นี่ นะครับเอาเบิ้งมีตัวแม่เพิ่นไว้มือนี่ เอาแม่นี่ได้
แม่นี่ ขายเหรอครับ
แม่นี่ขายแล้วไปไล่ไปได้ครับไอ้แม่นี่ เจ็ดหมื่นห้านะครับผมอันนี้แม่สาวอ่าตัวนี้เลยครับไอ้
ตัวนี้ประมาณ เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดหมื่นเก้านะครับลูกสาวเป็นเป็นลูกพอคุ้มฝูงนี่บ่ครับ
ตัวนี้วะครับ
ครับ อ่าเจ็ดหมื่นกับอีกเก้าพันครับพี่น้องประมาณจะเดือนแล้วครับไอ้ตัวนี้ อ่าเจ็ดแปดเดือนเนาะนะครับแม่นี่เด้ครับแม่ใหญ่นี่เด้
แม่นี่ขายแล้วครับ
ขายไปไรไปไหนครับไอ้แม่นี่
ขายไปเก้าหมื่น
เก้าหมื่นกว่าบาทนะครับผม อันนี้เป็นคู่แม่ลูกไว้ หลายไปไหนครับแม่ลูก
ว่าแสนห้าพัน
หนึ่งแสนกับอีหาพันผูให้แม่ครับ
ลูกแม่ครับ
อ่าลูกตัวลูกตัวเมียนะครับผมอยากเบิ้งลูกเพิ่นเอาเอาลูกเพิ่นออกมาเมื่อไกลๆนะครับไอ้นะครับผมสำหรับผู้อยากจะได้นะครับผู้แม่ลูกไปเลี้ยงด้วยครับพี่น้อง นะครับผม เอา เอามาย่ำออกมาเลยพี่น้องนะครับเอาลูกตัวเมียนะครับผมอ่าลูกก็น่าจะเป็นลูกตัวที่อ่าสามเนาะ อ่าลูกที่สามนะครับผมเบอร์โทรติดต่อเพิ่งได้ครับผมมาที่นี่ห้ามีพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงน้ำ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามหนึ่ง
สี่สามหนึ่ง
สองแปดสองครับ
สี่สองแปดสองป่ะครับ
ศูนย์สองแปดสอง
ศูนย์สองแปดสองนะครับผมเอาขอบคุณในหลายครับผมควายเผือกด้วยครับพี่น้องนะครับตัวขายเพิ่นก็มีตัวเหลือเพิ่นก็ นะครับพิจารณาเบื้องตามตัวที่เพิ่นจะมาได้ขายนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบื้องแม่สาวน้ำอายเพิ่นจะบาทเนาะครับแม่สาว แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องนะครับแม่สาวติดท้องมาไปครับไอ้ มาในท้องเนาะเป็นแม่สาว วัดส่วนสูงมาร้อยเท่าไรครับไอ้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับสายพันธุกรรมหูว่าเป็นลูกสร้างไหน ลูกป๋ากล้วยน้องบัวครับพี่น้องนะครับผม เอาตัวคู่กันนี่เลยครับ
กันเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นกับอีกเจ็ดพันครับพี่น้องตัวคู่กันนะครับท้องไหมครับแม่นี่ ผสมรอบพานรอบใส่พอได้ไหมครับ ใส่ท้องใบครับพี่น้องแม่นี่หนึ่งร้อยเท่าไรครับส่วนสูงอ่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับควายมาแต่อำเภอใดล่ะครับไอ้ กุดลั่งมหาสารคามเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจเดี๋ยวขอเบอร์โทรไอ้เพิ่นให้นะครับติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์ห้าเจ็ด
หกศูนย์ห้าเจ็ดนะครับคู่แม่ลูกนี่แม่นบ่ บ่แม่นเนาะนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม แม่ใหญ่นี่จักบาทเนาะครับไอ้แม่ใหญ่นี่ หนึ่งแสนกับอีกสองหมื่นครับพี่น้อง ทับมาไปไอ้แม่นี่ ผสมมาแล้วเนาะใส่กระพอได้ไหมครับ โค้มโตเนาะ นะครับลูกที่ใดขันเพิ่นมีลูกมาจากตัวแล้ว ลูกมาตัวหนึ่งเนาะขันทออีกเป็นตัวที่สองด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้ผสมจริงนะครับเป็นพอ ค่าผสมหลายไปแล้วพอไอ้ พันหานะครับผมเอานะครับเบอร์โทรไอ้เบอร์ใดก็ครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง เจ็ดสี่หกหกนะครับผมอยู่อำเภอใดล่ะไอ้ อำเภอสมเด็จนะครับกาฬสินธุ์เด้อครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่หนึ่งร้อยเท่าไรไอ้ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับพี่น้องนะครับผม ใหญ่ยาวสูงนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม
สวัสดีครับ ผมเอกวลิตทองสมบูรณ์นะครับ จากร้านสาบูรณ์คลังเกษตรครับ เอเย่นโคแมกจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ กินง่ายใช้ดีทวีกำไรนะครับโคแมกใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่ร้านสาบูรณ์คลังเกษตร หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ห้า เก้า เก้า โคแมกนะครับ สูตรไม่มียูเรียทั้งสองสูตร ขอบคุณครับ
คู่แม่ลูกครับพี่น้องนะครับผมจะบาได้คู่แม่ลูก แสนเอ็ดลูกลูกสาวพ่อไหนครับ ลูกเบิ้มนะครับผม เอาแม่ท้องอีกไปไอ้ นี่บอกครับแม่เพิ่น เอาแม่มาได้ท้องลูกแรกนะครับผมแม่หนึ่งร้อยเท่าไรครับส่วนสูงแม่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดบ่ขาดได้ครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูก นะครับได้ลูกตัวเมียนะครับผม เอาเปิดจะบากไว้ หนึ่งแสนก็อีกหนึ่งหมื่นครับพี่น้องแม่ร้อยสามสิบแปดบ่ขาดนะครับผมเอาตัวอยู่น้ำกันนี่เลยครับผม สี่หมื่นก็อีกห้าพันครับพี่น้องนะครับตัวนี้ท้องไปครับ อ่าแม่เดียวบ้านในตัวท้องเนาะบ้านในหูเนาะนะครับกตีราคาอ่าแม่เดียวท้องว่างนะครับผมร้อยเท่าไรครับส่วนสูงแม่นี่ สามสิบห้าเนาะไอ้เนาะ ครับเบอร์โทรไอ้เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
ห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสองนะครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับผู้หา นะครับครูแม่ลูกด้วยครับพี่น้องนะครับผม เพื่อได้นำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผม อ่ะไม่ได้มากบ่น้องมื้อนี้ โอ้โหหมานเถอะวะ เดี๋ยวไปเบิ่ง นะครับแม่สาวนะครับ จักบาทน้อครับแม่สาวนี่ นะครับ เท่าไรก็พ่อ เอา อ๋อตัวน้อยนะครับเอาโอเมน คุณพ่อเพิ่นนะครับ เบิ่งควายเผือกคือครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวหาเบิ่งเผือกจังหน่อยนะครับ หลายท่านถามมาควายเผือกผู้ใดน้อครับควายเผือกนี่ ใส่นอ ควายเผือกผู้ใดน้อครับนี่ ใส่ละเจ้าของเพิ่นบ่เห็นครับพี่น้องว่าจะถามควายเผือกให้นะครับ บ่เห็นควายเผือกเด้อจะหาเจ้าของบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยว จะบาทแล้วครับผู้เบาแม่ใหญ่นี่
เปิดไว้สองแสนห้าจ้า
เปิด สองแสนหานะครับผมท้องไปครับแม่
ย่างกะกล้วยสาว
เป็นควายสาวบ้านได้ทับเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าลูกพ่อไหนครับตัวนี้
เบิ่มจ้า
ลูกเบิ่มพันล้านร้อยเท่าไรครับส่วนสูงเพิ่น
สามสิบแปดบวก
หนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกนะครับผมเดี๋ยวเบื้องหน้าตรงจักหน่อยนะครับ ร้อยสามสิบแปดบวกครับพี่น้อง นะครับอันนี้ลูกเบิ่มพันล้านนะครับผมสองแสนเท่าไรก็แม่
สองแสนห้าจ้า
สองแสนห้าประกันส่วนสูงร้อย
สามแปดบวก
สามแปดบวกเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งนะครับผม
จ้าแม่เซียนจ้า
แม่เจียนอยู่อำเภ
ย่างตลาด
อย่างตลาดครับพี่น้องนะครับแม่สาวขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวเบิ้งแม่สาว นะครับ ตัวเมียทั้งคู่ไป
แม่นครับ
ตัวเมียทั้งคู่ประมาณจะเดือนละครับคู่นี่
ตัวตัวนี้ สิบเดือนครับ
สิบเดือนตัวคู่กันนี่เลย
ตัวตัวนี้แปดเดือนครับ
ตัวนี้แปดเดือนเนาะ
ครับ
เป็นลูกพ่อบ้านๆดีบอกคือ
แม่นครับ แต่
ลูกพ่อบ้านๆนี่เนาะ
แต่ตัวนี้คนว่ามีใบหลอดแต่ว่ามันบ่ได้มาบ่เลยว่าเป็นบ้าน
อันนี้อันตัวนี้เป็นลูกหลอดอยู่เนาะ
แม่นครับ
เป็นควายหน่อยแม่สาวด้วยครับพี่น้องบ่มีตำหนิหมดเลยได้เนาะ
บ่มีครับเรากันตำนี้ครับ
เอาคู่นี้เปิดร้านไปไหนครับ
ตัวนี้ สามสิบเก้าครับ ตัวนี้
สามหมื่นเก้าพันนะครับผมเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ด
อ่าตัวนี้สองหมื่นเจ็ดเนาะอ่าฟังทางพี่สองหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องอ่าเป็นควายแม่สาวอยู่ประมาณร้อยสิบหอดไร่ส่วนสูง
ฮอดครับผม
อ่าประมาณร้อยสิบบวกเนาะ
ครับ
ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับไอ้
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเอา
ตอนนี้แม่ลูก
ครับเอาคู่แม่ลูกนี่ไล่ไปไหนครับ
ห้าหมื่นสามครับ
ลูกคู่คือแม่ไอ้
ลูกแม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับพี่น้องอันนี้ลูกเพื่อนเด้อครับ อ่าลูกที่สองหรือสาม ลูกแรกนะครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หาหมื่นสามพันครับ
ห้าหมื่นกับอีกสามพันแม่ประมาณร้อยสามสิบหอดบ่
ฮอดครับร้อยสามสิบ
อ่าประมาณร้อยสามสิบนะครับผมเอาผู้มักคู่แม่ลูกตัวเมียนะพี่น้องก็ถือว่าราคาบ่แห้งนะครับผมยังต่อรองรับเล่าได้อีกนะครับผมอ่านะครับรถเพิ่งก็มีส่งอยู่ได้เนาะ
มีสมครับ
อ่าขอบคุณในหลายครับผม
คู่หนึ่งไอ้
อ่าคู่นี้หลายไปไหนครับ
คู่นี้ห้องแปดซองแม่ท้องแปดเดือน
อ่าแม่ท้องแปดเดือนป่ะครับอ่า
ครับ แม่ลูกมันครับ
อันนี้ลูกตัวเมียเนาะ
ครับ
ห้องหลายไปไหนก็ครับ
แปดหมื่นสองพันครับ
แปดหมื่นก็อีกสองพันครับพี่น้องแม่กับนี่กับประมาณร้อยสามสิบนะครับผมอ่าว่าราคาแยกก็ได้เนาะ
แยกได้ครับ แยกได้ครับ
อ่าผู้แยกกระโทรมาหาไอ้เราได้ย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับ
ครับศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับ
อ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
อยู่อำเภอใดก็ให้นี่
อยู่ศรีสมเด็จครับพี่
ศรีสมเด็จนะครับผมร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งครูแม่ลูกน้ำคุณพ่อเพิ่นจังน้อยนะครับพี่น้องนะครับ ว่า หนาดีครับครูแม่ลูกครูนี่จักบาทละครับไอ้ไอ้ไอ้พ่อนะครับโอ้ยผมหันไปเบิ้งรถแต่ก็เลยหลงเลยเห็นบ่นะครับ <laughs> เอาจักบาทละพ่อ ครูแม่ลูก
เก้าหมื่นเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันแม่ท้องอีกไหมพ่อ แม่ท้องแล้วเนาะจักเดือนแล้วพ่อในท้อง
ว่าเจ็ดเดือน
ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ พี่น้องนะครับ อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับผมทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับสำหรับผู้มัก ใหญ่ๆหนาๆครับพี่น้องนะครับคู่นี้ เอา นะครับเบอร์โทรเบอร์ไหนก็พ่อ
จำไม่ได้แล้ว
เอาเขียนใส่กระดาษมาเนี่ยหมุรุ่น เอาอยู่บ้านไหนก็บ้านนี้
ละเอียดจำ
อยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะ
ครับหรือว่าน้ำตาล
อ่าบ้านหยังก็พ่อ
มันต้นม่วงครับ
บ้านโนนม่วงนะครับผมตำบลโนนตาลนะพ่อเนาะ
หมู่สาม
หมู่สามนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดพ่อหยังก็ครับ พ่อค่ำครับพี่น้องนะครับผมครูนี่ขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ เบิ่ง แม่ใหญ่นะพ่อเจ้าบ้านละพ่อแม่ใหญ่นี่
นะแม่ยังที่ว่าเปิดไว้สองแสนห้าไหมลูก
หลาย สองแสนหาทองจะเดือนละพ่อ
ท้องในห้าเดือนกว่าถึงหกเดือนแล้ว
หาเดือนจะเข้าหกเดือนทองที่ไหนละบัดนี่
ท้องที่สอง
ทองที่สอง
เออ
พ่อในทองพ่อใดบัดนี่
พ่อเพชรเจริญ
เพชรเจริญนะครับผม ร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยสี่สาม
ร้อยสี่สิบสามบ่ขาดนะพ่อเนาะ ร้อยสี่สิบสามบ่ขาดนะครับผมพ่อเพิ่นว่าวัดมาเรียบร้อย นะครับเอาควายมาจากอำเภอไหนล่ะพ่อ
โอ้ยเมื่อเพิ่มเมืองสารคาม
อำเภอเมืองสารคาม
บ้านน้องแวงนาง
นะครับ ว่าหนองแวงนางตรวจท้องประกันให้
ประกันร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ก็ได้
เอาครับผมเบอร์โทรเบอร์ไหนล่ะบาดดี
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ยังล่ะศูนย์แปดเก้าหกสองหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าหกสองหนึ่ง
หกหกเก้าศูนย์
หกหกเก้าศูนย์เปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
นะ
เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้สองแสนห้า
สองแสนหาครับพี่น้องนะครับอ่างไงทองเพชรเจริญนะครับ เอานะครับผม
นั่นกันซื้อราคานี่ประตูมันจะซื้อสินวัวลาบสุเจน
เอาครับขอบคุณหลายครับพ่อ
อ่ากับเบียร์อีกเป็นลังสองลังเพราะว่า
นะครับ นี่ครับประมาณหนึ่งตัวนะครับ <laughs> เอาขอบคุณหลายครับผม เดี๋ยวว่าเบิ้งนะครับเมีย นะครับสาวนะครับผมจะว่านะครับไอ้แม่สาว
สิบเก้าครับ
เปิดไว้แสนเก้าเนาะไอ้เนาะ โอ้พี่น้องแม่นี่นะครับผม ครบเครื่องเลยพี่น้องนะครับอ่างหนาลึกถูใหญ่นะครับผม อ่องข้อแตกนะครับโอ้บกเผางามครับพี่น้อง นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับสองอ่องใหญ่ๆนะครับเป็นแม่สาวทับไปครับ หมอในทับเนาะ สายพันธุกรรมเพิ่นลูกพ่อไหนนี่
ลูกกลมเลยนะครับ
อ่าลูกเป็นพ่อกรมปศุสัตว์เนาะ นะครับหน้าสวยครับพี่น้องหน้าควายส่งสมัยใหม่เลยพี่น้องนะครับอ่ะปากกว้างนะครับเอิก ถูหนาไหล่กว้างนะครับเบิ้งรอบ ทางหลังจังน้อยนะครับพี่น้องนะครับทางท้าย นะครับท้ายก็กว้างดีครับพี่น้องนะครับผม ตำแหน่ง ขวัญก็งามนะครับผมขวัญจับไหลดีนะครับแสนเก่าวะครับไอ้เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดนะครับผมอ่าอยู่อำเภอใดครับนี่
น้องเลี้ยขอนแก่นครับ
อ่าอยู่อำเภอหนองเรือขอนแก่นนะครับเนาะอ่าขอบคุณหลายๆครับผม อ่าตัวผู้นี่ไม่ต้องไงป่ะนี่ อ่าว่าแมนเนาะนะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับผม แม่นี่จักบาทเนาะครับไอ้
ไปเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นหานะครับตัวนี้ติดทองมาไปครับ เป็นแม่สาวคือกันเนาะ ประกันส่วนสูงร้อยเท่าไรก็ครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดบวกเบอร์โทรไอเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
แปดห้าหนึ่งสามครับ
แปดห้าหนึ่งสามนะครับขอบคุณหลายๆครับผม นี่แม่สาวเด้อพี่น้องมาเลยทับนะครับผม เอา เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะบาทเนาะครับไอ้แม่นี่
แปดหมื่นหาครับไอ้
แปดหมื่นหานะครับผมควายอายุตั้งเดือนแล้วครับ สองปีน้อยๆเนาะทับมาไปแม่นี่ บ่ได้ทับเลยเนาะ นะครับควายอยู่อำเภอไหนครับ เสลภูมิร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับผมเปิดไว้แปดสิบห้าส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ก็ครับ หนึ่งร้อยสามสิบได้ครับพี่น้องแม่นี่ นะครับ อ่างหนาลึกดีครับพี่น้อง โอ้งามดีนะครับควายมาแต่เสลภูมินะพี่น้องใกล้ๆบ้านผมเองนะครับเบอร์โทรเบอร์ไหนก็ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามห้า
สองสามห้า
หนึ่งหนึ่งแปดเก้าครับ
หนึ่งหนึ่งแปดเก้านะครับพ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องแม่นี่นะครับเบื้องแต้มชัดเจนนะครับผม กว้างนะครับผมอกงามนะครับผมเอาโทรมาก่อนไหนก่อนนะพี่น้องนะครับแม่นี่นะครับแปดหมื่นหานี่ก็ล่องได้ครับพี่น้องแม่สาวขอบคุณหลายๆครับผม แม่เพื่อนในห้องไอ้ปะ อ่ะโมแมนนะครับผมเป็นเจ้าของเพื่อน เอาครูที่มีเจ้าของนี่แหละพี่น้องนะครับ เจ้าบาทแล้วครับไอ้ ครูแม่ลูกหลายไปได้ครับผม
ครับผม คู่แม่ลูกนี่เปิดไว้เศร้าหนึ่งครับ
อ่าสองแสนถุนทวนๆไว้เนาะ ลูกสาวพอใดครับลูกสาวลูกชาย อ่าลูกสาวพอใดครับ ลูกสาวเบิ่มพันล้านครับพี่น้องเจ้าเดือนแล้วไอ้ลูกสาวเพิ่นเนี่ย เท่าไหร่ครับ
หาเดือนกว่าแล้ว
ห้าเดือนกว่าแม่ทับอีกไหมครับไอ้
ทับได้ทองกับเบิ้มครับ
ใส่เบิ่มอีกรอบนึงเนาะในท้องนี่ท้องที่ไหน
ห้องที่สามครับ
ท้องที่สามนะครับ แม่ลูกที่ไหนครับในท้อง
ลูกในทองลูกลูกที่สาม
ลูกที่สามเนาะไอ้เนาะ ร้อยเท่าไรครับส่วนสูงแม่เพิ่นน่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับพี่น้องนะครับผมครูแม่ลูกสองแสนทวนทวน นะครับเบอร์โทรไอเบอร์ได้ก็ครับ ศูนย์แปดสอง เก้าสองเก้า เก้าสี่หนึ่งสองครับพี่น้องนะครับผม เอาแยกก็แยกเนาะนะครับเอาตีแยกจังไหนครับบาทที่นี่
หกหมื่นนะครับ
แม่หกหมื่นเนาะ แม่นะครับผมหกหมื่นลูกสาวนี่ก็ที่อยู่ อ่าแสนสี่เนาะเอาครับขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้ครูแม่ลูกครับพี่น้อง งามๆเบิ้งเอาขอเบิ้งแม่สาวอีกจังน้อยนะครับผม นะครับแม่สาวไล่แล้วจากบาทเนาะครับนี่
เดี๋ยวนี้เจ็ดหมื่นครับ
แม่นี่เจ็ดหมื่นนะครับควายจะเดือนละครับ
เว้ยสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนตัวคู่กันนี่นะครับ
ตัวคู่กันนี่สี่หมื่นเจ็ดครับ
ตัวคู่กันนี่สี่สิบเจ็ดนะครับผม อ่าคู่นี้ส่วนสูงเฉลี่ยกับอยู่ร้อยเศร้าบวกนะครับผมร้อยยี่สิบบวกนะครับ เดี๋ยวเบิ่งทางถ่ายจังหน่อยนะครับ ควายอยู่ทางอำเภอใดเนาะครับนี่ อยู่กุดลั่งมหาสารคามครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรไอเบอร์ใดก็ครับ
เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่หก
หกสี่หก
แปดสองเจ็ดศูนย์ครับ
แปดสองเจ็ดศูนย์นะครับขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวเบิ้งควายเผือกนะครับผมแม่สาวจักบาทแล้วครับว่าแม่เผือก
แม่เปียกนี่อยากแปดสิบสองครับ
แปดหมื่นสองพันจักเดือนแล้วครับอายุ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับพี่น้องประมาณร้อยยี่สิบบวกครับส่วนสูง นะครับ
ร้อยยี่สิบขึ้นอยู่แล้วครับ
ร้อยยี่สิบขึ้นอยู่เนาะนะครับอ่ะปลายเขาแก้วงามดีครับพี่น้องนะครับ
กล้วยแปดเดือน
แปดเดือนอยู่อำเภอไหนล่ะพ่อนี่
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้กับคู่แม่ลูกป่ะครับ
ครับแม่ลูกครับ
หลายไปได้ครับคู่แม่ลูกเปิดไว้
สิบแปดห้าพันครับ
แสนแปดหมื่นห้าพัน
ครับ
เอาครับลูกสาวพ่อไหนครับพ่อ
ลูกสาวเก้าเจริญในท้องกับสร้างอุดรครับ
นะครับลูกสาวเก่าเจริญในทองสร้างอุดรเนาะ นะครับโอ้พี่น้องลูกไทยไหมนะครับเก่าเจริญนะครับเบื้องไทยยังกว้างเลย
แต่ว่าหางหางสิมันแม่เพิ่นเหยียบว่ะ
เอา เอาหาง นะครับหางขาดป่ะพ่อ บ่ขาดแต่ว่าขนหลุดบ่อ่าขนหลุดแต่บ่ขาดได้พี่น้องปลายหางบ่ขาดนะครับผม เอาแม่ประกันท้องได้ไป ประกันท้องได้แล้วเนาะนะครับลูกเก่าเจริญแม่ท้องสร้างอุดรครับพี่น้อง ครับผมเอานะครับเดี๋ยวถามเบอร์โทรเบอร์ก่อนเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง สามสองแปด
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับพี่น้องนะนะครับ แม่เพิ่นประกันส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหก
ร้อยสามห้าร้อยสามหกได้ครับพี่น้องนะครับยกคู่ก็ได้เด้อพี่น้องนะครับผมแสนเท่าไหร่ก็ครับคู่นี่
แสนแปดห้าพัน
แสนแปดหมื่นห้าพันนะครับซื้อสองได้สามนะครับเดี๋ยวเบิ้งของพอเสริมนะครับผมจะว่าละพ่อแม่นี่ แสนสองนะครับผมของคุณพ่อเสริมนะครับแสนสองเป็นเมียสาวนะครับผม ติดทองไปครับ ติดแล้วเนาะ เอานะครับสองเดือนกว่านะครับผมสองเดือนกว่าๆนะครับ เอานะครับผมเปิดไว้แสนสองนะพ่อเนาะแม่นี่ร้อยเท่าไรพ่อส่วนสูงอ่ะ ร้อยสามสิบสี่นะครับวัดได้เนาะพ่อเนาะ เอาครับอันนี้ก็อีกแม่หนึ่งเนาะพ่อ อันนี้แม่อ่าแม่ท้องหรือเป็นท้องว่างครับแม่นี่
ทำไปสองเดือน
ทับไปสองเดือนก็พอได้ไหมครับผมเบิ่งใบจังน้อยนะครับเอาเบิ่มพันล้านนะครับผม เบิ่มพันล้านผสมวันที่สิบแปดมีนาหกหาด้วยครับพี่น้องนะครับเบิ่มพันล้านนะครับ ส่วนสูงร้อยเท่าไรก็ครับ ร้อยสามสิบเจ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับส่วนสูง ในทองเป็นทองที่ไหนก่อนครับ
ท้องสองจ้ะ
ทองที่สองนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมเบิ่งทางถ่ายผมจังน้อยนะครับ
สองในท้องจ้ะ
อันนี้ทองที่สองด้วยครับพี่น้องนะครับ โอ้ลำยาวดีพี่น้องแม่นี่นะครับผม เอา เนี่ยหนังแข้งขาดีนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์เก้าสามจ้ะ
ศูนย์เก้าสาม
หาสี่หกศูนย์จ้ะ
ห้าสี่หกศูนย์
หาหาสี่จ้ะ
ห้าห้าสี่ด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับเอาควายอยู่อำเภอใดก็ครับ
โพไซร้อยเอ็ดจ้ะ
อยู่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องอของพอเสริมแล้วก็อีกแม่นึงก็มานำกันเนาะเนาะมามานำกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวเบิ้ง อันนี้แม่ลูกปะครับ แม่ลูกตัวผู้ร้ายไปไหนเนาะครับแม่ลูกผู้
ห้าห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามนะครับผมแม่ลูกตัวผู้ห้าสิบสาม นะครับลูกที่ไหนครับผม
มาลูกสามครับ
ลูกที่สามเนาะนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
แปดสองห้าครับ
แปดสองห้านะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
สองหมื่นสามพันบอกว่าสองหมื่นสามนะครับผู้ขึ้นแม่เนาะครับนี่ เอาตัวแม่เนาะ นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ เอาเบอร์เดียวกันนะครับเนาะอันนี้ก็สองหมื่นสามพัน นะครับผมได้ลูกได้งวดควายสาวตัวเมียด้วยครับพี่น้อง นะครับประมาณเดือนแล้วครับอายุเพิ่น ยังพันถึงขวบปีเนาะ อ่าครับขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้มาเบิ่งแม่สาวงามๆจักบาทแล้วครับไอ้แม่สาว ของไผ่แล้วครับ อ่า เท่าไหร่ก็ครับ แสนสามหมื่นห้าพันลูกสาวพอได้ครับตัวนี้ ลูกเก่าจะเลื่อนประมาณเดือนแล้วไอ้ สิบสี่เดือนครับพี่น้องนะครับส่วนสูงอยู่ร้อย ร้อยสามสิบบวกนะครับผมนะเบิ้งทางไทยเบิ้ง ขอหลังเพิ่นจังน้อยครับพี่น้องนะครับเอามาสองตัวนี้เนาะเอาตัวตัวแม่ใหญ่นี่เด้อครับ อันนี้ก็ลูกเก่าจะเลื่อนขึ้นกันนะครับผมอายุจะเดือนละครับ เท่าไหร่ครับ สิบหกเดือนนะครับผมแม่สาวมากครับส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ ร้อย สามสิบสองนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งหน้าตรงเพิ่นจังน้อยนะครับพี่น้อง นะครับ อ่องงามครับพี่น้องตัวนี้โอ้ข่าวกว้างไล่นะครับยืนงามดีนะครับเปิดร้านไปเลยครับแม่นี่ แสนแสนสามหมื่นห้าพันคือกันนะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดครับบัตรนี้ อ่าศูนย์หกสี่ หนึ่งเก้าศูนย์ ห้าแปดสองสองอยู่อำเภอไหนครับ ดอนจานกาฬสินธุ์นะพี่น้องนะครับเอาผู้มากับยกคู่น้ำเพิ่นเลยก็ได้ราคาซ้ำกันอ่านะครับตัวแม่สาวทั้งหลังอันนี้ก็เอื้อยนะครับผมเอายกคู่ก็ได้พี่น้องมักจะได้เพิ่นต่อรองได้เนาะนะครับราคาห้องยังต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับในตลาดเป็นราคาปกตินะครับพูดต่อได้หลายยกคู่แล้วอาจจะลดให้ได้หลายนะครับพี่น้อง นะครับขอบคุณหลายครับผม อย่าเบิ้งแม่สาวน้ำอายเพิ่นจะบาทละอายแม่สาวอ่ะ เปิดไว้แสนเอ็ดนะครับผมลูกสาวพ่อไหนครับ ลูกยกมงคลนะครับพี่น้องนะครับ จักเดือนละอายุเพิ่น อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนนะครับผมเอาส่วนสูงร้อยสามสิบเท่าไรครับ ร้อยสามสิบสองนะครับเอาเดี๋ยวเบื้องหน้าตรงจังหน่อย นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับเบอร์โทรไอเบอร์ได้ก่อนครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดหกครับ
ศูนย์หนึ่งแปดหกนะครับอยู่อำเภอใดก่อนครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดหน่อยเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับผม เอา แม่เผือกไปแล้วครับนี่
แม่เผือกมันเป็นแม่ลูกคนนี้ครับ
ใช่แล้วครับ
นั่นแม่เป็นตัวยังไง
อ๋อไลฟ์ไปไหนแล้วครับ
เพิ่นห้องว่าสามแสนหา
อ๋อสามแสนห้าป่ะครับอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้ง
ไปไปไป
<laughs> เอาครูแม่ลูกครับพี่น้อง นะครับแม่ลูกเผือกพี่น้องลูกงามครับนะครับ ลูกสาวพ่อไหนครับพ่อ ลูกแก้วฟ้านะครับผมอ่ะลูกแก้วฟ้าเอาไปก่อนเร็ว <laughs> เอาลูกแก้วฟ้านะครับไล่ไล่มาหาแม่นะพ่อ นะครับลูกแก้วฟ้าครับพี่น้องมาหาแม่ว่าเห็นนะครับ ลูกที่ไหนล่ะพ่อ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับผมพี่น้องแม่ก็คักแล้วนะครับ ลูกแก้วฟ้านะครับผม อันนี้ แม่ทับจักรอบแล้ว
สามเดือนแล้ว
สามเดือนตรวจท้องก็พอได้ไว้ เก่าจะเลื่อนนะครับเปิดร้านไปได้ป่ะครับ
สามแสนห้าครับ
สามแสนห้าครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวเบิ้งหน้าแม่เพิ่นจังหน่อยนะครับ ไหวลูกไปทางไหนล่ะครับ <laughs> อะไรลูกมาเบิ้งนะว่า นะครับแม่ประกันส่วนสูงที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเบอร์โทรพ่อเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
ห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับพี่น้องนะครับผมสามแสนคูแม่ลูกลูกสาวแก้วฟ้า นะครับเอาต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องแม่ร้อยสี่สิบบวกนะครับผม พี่น้องนี่มาแล้วครับพี่น้องมาหาแม่แล้วนะครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องคูแม่ลูกนะครับสามแสนนะครับผม ผมว่าเด็ดสุดในตลาดมื้อนี้แล้วนะครับผมคูนี่ใหญ่ยักษ์นะครับแม่หนาท้ายกว้างนะครับ เบื้องตัวจริงในอำเภอไหนก่อน อยู่ภูเวียงเนาะอ่าภูเวียงนะครับผม ขอนแก่นครับพี่น้องอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเอาซื้อสองได้สามตรวจทองแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับตรวจซื้อสองได้สามตรวจทองเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้อยากได้นะครับของดีงามๆนะครับทักมันไม่ได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวเบิ้ง จักบาทละพ่อแม่คู่แม่ลูกได้ละ พอสู้จักบาทละครับแม่ลูก เอานะครับผม แม่ลูกผัวพ่อ จักบาทละพ่อคู่นี่
เปิดไว้
เปิดไว้แสนหกนะครับห้องขาดทุนเลยป่ะพ่อ
ขาดทุนไปรูปอีกอยู่
รูปอีกอยุ่ด้วยพ่อเนาะ
ต้องการเงินด่วนแล้ว
ต้องการเงินด่วนพ่อเพิ่นว่านะครับเมียทับไปครับ
แม่ว่าท่านทับได้ลูก
เอาลูกที่ไหนครับนี่ ลูกตัวที่สองหรือสาม
ลูกอะตัวเดียวโคโลหอย
เอาลูกลูกแรกเนาะ
แจ้จังได้ลูก
เอาลูกแรกเนาะ
เออสาวแจ้จังได้ลูก
เบอร์โทรเดี๋ยวพ่อบาดนี้
เบอร์เตอร์ศูนย์ แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์อ่าเขาพอสู้ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
เออต่อได้
นะครับผู้มักแม่ลูกผูนะครับ แม่อายุประมาณเกือบร้อยสี่สิบครับพี่น้องนะครับ อ่าบรุษร้อยสี่สิบนะครับผมแม่สาวจากบาทเนาะครับพ่อนี่
ครับแม่สาวตัวละสี่สิบสองห้าร้อย
อ่าตัวละสี่หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ
ยี่สิบแปดห้าร้อย
เอาคู่นี้ไล่แล้วอ่าสี่สิบสองเนาะ อ่าร้อยยี่สิบบวกอยู่ครับพี่น้องนะครับคู่นี้ นะครับเป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้องกับประมาณ พอดปีเครื่องไหมพ่อ เอาครับตัวคู่กันนี่ดิ
สองหมื่นแปดห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับเอาแม่หน่อยนี่เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อนะครับสำหรับผู้สนใจสำหรับวันนี้บรรยากาศไลฟ์สดในตลาดสารคามนะครับจากราพี่น้องไปทำนี้นะครับผมขอบคุณในการติดตามราคางัวราคาควายในตลาดนะครับผม เอฟ ซี ติดตามมาโดยตลอดนะครับผมผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้หูสถานการณ์ราคานะครับผู้ซื้อก็ได้งัวได้ควายไปเลี้ยงนะครับวันนี้ผมบาวาที่มาเป็นสื่อกลางผ้าพีผ้าน้อง เอฟ ซี นะครับมาอยู่ตลาดบรรหันเสาร์วันที่แปดด้วยพี่น้องนะครับผมผู้มีเวลาก็มาได้ทุกเสาร์วันเสาร์ของทุกสัปดาห์ตลาดมาบ่ยากครับออกจากสารคามสิไปร้อยเอ็ดถนนซีเลนนะครับ มาง่ายๆนะครับผมบรรหันนะครับสังเกตดีๆบรรหันมันเชียงเหียนสำหรับคลิปนี้จากล่าทำนีนะครับผมสวัสดีครับ